กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องก้องล่า Biker อีกแล้ว ครับวันนี้ก็ เรามาเที่ยวในเมืองกันนะครับผมก็จะกลับบ้านแล้วเฮ้ยไม่ใช่กลับบ้านดิกลับหอ ครับผมก็ก็จะกลับหอกัน ก็จะขับรถแบบชิวๆ โอ้ยไฟแดงอีกแล้วเจ้าหน้าที่นี่ โอ้ไม่เยอะไม่เยอะรอแป๊บเดียว โอ้เอ็มสแรฟโอ้โหสวัสดีเอ็มสแรฟ เขาเจ้าก็เสียงดังนะวะ โอ้สิบเจ็ดสิบหก เฮ้ย รอ แล้วก็มีคนรออยู่ข้างหลังนะ ฉันจะออกตัวยกล้อ ตำรวจอยู่ไหมวะไม่เอาไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวดราม่าอีก ไปเถอะ ไม่ได้รีบนะไปเถอะ ไปแล้วจ้ากลับบ้านกันแห่กลับหอ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้ว ก็ขับไปชิวๆครับ ต้อง speed หน่อยไหมเอาหมอไปแล้ว หมอไปแล้ว ร้อยยี่สิบสาม ท่อเดิมนะนี่ท่อเดิม ร้อยยี่สิบห้า ไฟแดงข้างหน้าว่าไงว่าไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้เบรกไหมเบรกไม่เบรกโอ้ยไฟเขียวพอดีไปต่อไปเลย โอ้โหโอ้โห เมื่อกี้เท่าไหร่วะไม่ได้ดู ใส่ท่อเดิมแล้วแม่งไม่วิ่งไอ้เหี้ย มันอั้นมันอั้น ขอแซงหน่อยจ้า อันนี้อะไรเนี่ย ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบสวัสดีจ้า ไม่กล้าทักทายเขากลัวเขายิง เราท่อเดิมครับเราบิดได้ โอ้ยอย่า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 เหตุต่างๆ โอ้ไฟแดงอีกแล้ว ไฟแดงอีกแล้วจ้าไฟแดง ไฟแดงบ่อยมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปตัดเอาละกัน น้ำมันเอา เก้าห้าทำไมไม่มีราคาบอก สงสัยราคาศูนย์บาทเติมฟรี เฉยล้อหน้าใสครับ กลัวสะบัดชิบหายเลยแม่ง นี่ก็เป็นอ่าอ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับผมโอ้โอ้โอ้ โอ้ย รถก็เยอะเยอะ บรรยากาศดีมากเลย หลายคนอาจจะสงสัยแฮ่ เฮ้ยยายยายยาย หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมเป็นใคร ผมก้องล่า Biker อีกแล้ว คลิปนี้จะพูดบ่อยๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะเหงา เดี๋ยวจะบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งลงคลิปแม่งโอ้โหอะไรวะ ไม่พูดไม่จาเลยแม่งขับตั้งหน้าตั้งตาขับรถอย่างเดียว หลายคนผมอ่านว่าหลายคนอาจจะคิดแบบนี้นะ กูตกใจเงาเย็ดแม่เอ้ย กูกันนึกว่าเป็นสิทธิ์ท้ายด่ากูแล้ว เออโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ตกหลุมรักทนไม่ไหว เออ โอ้ย ลมไหลแท้เนาะ กูสิบ่ได้ขี่สักยี่สิบบ่ มีรถหลังบ่วะ ขอแซงหน่อยนะจ๊ะ โอ้ย กูก็เสียวมันสะบัดแถววะ ค่อยๆเที่ยวดีกว่าวะ โอ้โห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  เจ็ดเค โอ้ย โอ้ยหลุมหลายแทนโอ้ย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  เออ เออ อย่าเด้ออย่าปาดหน้ากูเด้อโอ้โอ้โอ้ โอ้ยขี่รถก็ดูรถหน่อยเย็ดแม่เอ้ย โอ้ย พี ซี เอ็กซ์ นี่เขาสายดันโลปะเนี่ย เขาสายเดินทาง ไปแล้วจ้า เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ my god ดีนะไม่ได้ขับมาแรง กีฬาสีเหรอ เย็ดว่ะ เย็ดว่ะ นี่กีฬาสีดิกีฬาอบต ช่วงนี้เขาจัดกีฬาอบตกันนะ แต่ตำบลผมแม่งไม่มีเลยโคตรเซ็ง อุตส่าห์ลงทุนซื้อรองเท้าสตั๊ด แย่ที่สุด กูว่าอยู่เสียงอะไรกิลิงกิลิงกิลิง ลืมเอาพักเท้า ขึ้น เจอกัน กูจะแทรกก็ไม่ได้โอ้ รถจะไปไปดูดิ โอ้นี่ไงเขาตามมาแล้ว เขาตามมาเร็วมากทุกคน โอ้รถกรุงเทพมหานครเลยนะ อย่าบอกว่าขับมาจากกรุงเทพ ช่วยไอ้สัตว์ไกลเกินถ้ากรุงเทพ ก็ว่าไป เอ่อทำไมรถติดอ่ะ ฮัลโหล ทำไมรถติดนะ ข้างหลังตามมาเต็มเออเออห้อนห้อน ท่อดาดขา ทำไมรถมันติดอ่ะ งงว่ะ อ๋อมันมีตลาดหรือเปล่าวะวันเนี้ย อ๋อใช่ใช่ เอ้าคุณตำรวจ ทำไมคุณไม่โบกรถให้เลยอ่ะคุณตำรวจอุ้ยเชย เกือบแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไซรถ เกือบไซตูดรถพระเจ้าไปแล้วไอ้เย้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ทำไมมันรถติดขนาดนี้ไปแล้วจ้า ขอแซงหน่อยครับขอแซงหน่อยเออขอทองหน่อยนะครับ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ตอนนี้ก็ถึง ราชภัฏร้อยเอ็ดแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นปั๊มปตทที่ผมมา ถ่ายรีวิวคลิป อ่าหลายคลิปอยู่มีรีวิวอ่า ซี วี อาร์ แล้วก็รีวิว R15 ส่วนมากก็เอามารีวิวตรงนี้นะครับผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุมหลุมเออ โอ๊ยโอ้โอ้โอ้โอ๊ย ใครที่อยากจะเที่ยวนะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะผมพาไปเที่ยวได้ เที่ยวพวก ร้านลงร้านเหล้าอย่างเงี้ย ก็ทักแชทได้นะครับผม แต่ว่าผมไม่เลี้ยงนะผมช่วงนี้จน ไม่ใช่จนธรรมดานะไม่มีตังค์เลย โอ้ยไฟเขียวมาท่านละละ กูต้องติดไฟแดงอีกแล้วใช่ไหม โอ้เอาอีกแล้วเลี้ยวแบบนี้อีกแล้ว Oh my god ถึงแล้ว ถึงแล้วครับทุกคนถึงแล้ว โอ้ผู้สาวผู้สาวเจ้าเฮ็ดหยัง ฮ่าติดไฟแดงอีกแล้วจ้า อันนี้เขาไม่มีเงินติดสติกเกอร์หรือว่าอะไรวะ ทำไมเขาอ๋อเขาปล่อยให้ฝุ่นก่อนแล้วก็เขียน คำว่า True ใส่แล้วก็ตามด้วยเบอร์อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เท่จริงๆยังยังยัง ยังไม่เขียว จะรีบไปไหนแล้ว โอ้ รถแต่งรถแต่ง ไปแล้วเขียวแล้ว โอ้โหตัวแรงแตน ไปแล้วจ้าไปแล้ว โอ้โห โคตรเท่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแซงมานะจ๊ะ ช่วงนี้ทำไมกูตกใจง่ายอะไรง่ายอย่างวะ น้ำมันกระพริบแล้วจ้า วันนี้เขาทำอะไรกันวะ เอ่อคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็จะกลับหอ นี่ก็เป็นมอ ราชภัฏละเอียดครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆอะครับอืมไปนู่นได้ไหมวะ นั่นแหละครับก็อย่าลืม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะ ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ไปเลยอ่ะอืม ไปละคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ